จะมาทำคลิปตามใจน้องแอร์24 ชั่วโมง
หนูจะจัดให้แจ่มแจ่ม
ทำไมการทำเพื่อคนที่เรารักมันถึงยากลำบากขนาดนี้
เป็ดทำไมเป็นคนหลายใจอ่ะ
โอเคครับผมก็สวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นครับทุกคนก็คือว่าเพิ่งตื่นครับยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงฟันไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับไอแม่ย้อย เหม็นปากไว้เป็ดทุกคนครับพอดีว่าตอนนี้ครับทุกคนผมมีความรักครับทุกคน และความรักครั้งเนี้ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ความรักธรรมดาครับคือไอ้ความรักตอนเนี้ยครับทุกคนมันคือรักระยะไกลครับทุกคนรักแบบไม่ได้เจอกันนะครับน้องๆคือผมบอกทุกคนเลยว่าตอนเนี้ยผมเจอปัญหาหนักมากครับคือสมัยเนี้ยครับมันมีศัพท์เยอะมากครับมันมีแบบคุยเป็นพี่น้องคุยแบบเป็นคนคุยคุยแบบเป็นแฟนคุยแบบเป็นคนรักคือมันมีเยอะมากครับทุกคนผมก็งงครับว่ากูกับเขาอ่ะเป็นอะไรกันเอาจริงผมก็ยังไม่รู้ครับแต่ว่าจากที่ผมศึกษาไปดูเนี่ยผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นคนคุยเพราะว่าแบบยังไม่ได้แบบขอเป็นแฟนอะไรเงี้ยคืออันนี้บอกก่อนนะว่าผมมาอยู่กรุงเทพครับแต่น้องเขาอะอยู่ภูเก็ตคือตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ยเราคุยกันมา3 เดือนแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลยครับเพราะว่าโควิดมันระบาดพอดีครับแล้วน้องเขาเนี่ยก็กลับไปอยู่บ้านครับที่ภูเก็ตกูก็ไม่เคยเจอแบบนี้ครับทุกคน มันทรมานอะครับทุกคนคนมันรักกันอะแต่แบบไม่ได้เจอกันอะครับน้องๆน้องๆคิดว่าแบบพี่ทรมานไหมอะครับ ลืมบอกนะว่าแบบคนที่ผมคุยอะชื่อแอร์ครับพูดอย่างหนึ่งแล้วกันมันต้องมีคนถามอยู่แล้วพี่เป็ดอะครับแล้วแบบพี่คนนั้นไปไหนแล้วพี่คนนี้อะครับแล้วพี่คนนู้นอะครับทำไมพี่แบบเจ้าชู้จังเลยพี่แบบโอ้หลายคนเหลือเกิน ผมจะบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดได้ครับทุกคนแต่ถ้าจะให้พูดเนี่ยมีอยู่ประโยคนึงครับไม่หล่อพูดยากครับพูดมากไม่ได้จบนะไอแม่ย้อยก็เนื่องจากที่ผมอะกับน้องแอร์เนี่ยไม่สามารถเจอกันได้วันนี้ครับผมเลยจะมาหากิจกรรมอะไรทำกับน้องแอร์ครับที่ทำเนี่ยเพื่อที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ของเรามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมครับคือง่ายๆก็คือแบบหาอะไรทำให้แบบมันสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับน้องๆก็แบบอย่าพูดเยอะได้ป่ะเขินก็เดี๋ยววันนี้ทั้งวันครับทุกคนผมอะจะมาทำคลิปตามใจน้องแอร์24
ไม่หล่อพูดยากพูดมากไม่ได้
ชั่วโมงคือถ้าน้องเขาสั่งให้ผมทำอะไรผมจะทำทุกอย่างถ้าเกิดเอาแบบคำพูดบ้านๆเลยวันนี้ผมจะมาเป็นทาสความรักน้องแอร์24 ชั่วโมงอะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้คือแบบ real ๆเลยนะผมตื่นมาผมก็หยิบกล้องมาถ่ายเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย อุ๊ย มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้1วันเนี่ยความสัมพันธ์ของเรา2คนเนี่ยมันจะแบบพัฒนาไปมากขึ้นแค่ไหนก็เดี๋ยวเรามาโทรถามน้องแอนกันเลยดีกว่าแล้วก็แบบเดี๋ยวถามเขาแบบเนี่ยเขาอยากให้ผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวโทรกันเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลดีครับสุดที่รักของพี่
อะไรของเธอ
หนูเราคุยกันมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ3 เดือนกว่า
เนื่องจากเราคุยกันมากันนานแล้วแล้วก็แบบยังไม่เจอกันไงเพราะไอ้ตุ่มบริหารไม่ดีถูกไหมเราเลยแบบไม่สามารถเจอกันได้วันนี้พี่ก็เลยแบบมีอะไรสนุกสนุกมาให้เล่น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาตามใจหนู24 ชั่วโมง
ได้
ทำไมหนูดูดีใจจังวะ
ว่าหนูจะจัดให้แจ่มแจ่มเลย
จะให้พี่ทำอะไรสั่งไปเลย
หนูอยากให้พี่ล้างจานไง เพราะพี่ก็แบบน้ำก็ไม่ค่อยอาบอะแล้วพี่ก็ไม่ค่อยล้างจานด้วย
หนูอันนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่นะแบบไม่ต้องเล่าหมดก็ได้ว่าแบบพี่เป็นยังไง
โอเคตัดออก ไม่ต้องตัด อย่างแรกอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันเพราะเหม็นมากกลิ่นลอยมาถึงนี่เลย
คือมาถึงกะให้แบบอาบน้ำแล้วก็แบบไปทำความสะอาดเลยเหรอไม่กะให้พี่ได้แบบกินข้าวไม่เป็นห่วงพี่เลยเหรอแบบเฮ้ยพี่เป็ดเนี่ยกินข้าวก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ อาบน้ำก่อนพี่เหม็นมากเลยอะ
แบบแรกอาบน้ำแปรงฟันถูกไหมครับแล้วอะไรต่อ
กินข้าวครับ
กินอะไรอะครับกินกับหนูได้ปะ
君の虜になってしまえばきっと。
พี่กินเผ็ดได้ไหมอะ
เพื่อนหนูพี่กินได้หมดอะครับ
หนูชอบกินขนมจีนแกงไตปลา
มันเผ็ดหรอมันอร่อยหรอ
ใช่มันอร่อยมาก
ใช่เหรอทำไมพี่ไม่เคยกินวะ
เพราะว่าพี่เด็กน้อยพี่กินเผ็ดไม่ได้
กูโดนเด็กที่อายุห่างกันประมาณ8 ปีด่ากูว่าเด็กน้อย เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้หนูดูว่าคนอย่างพี่อะถ้าพี่ตั้งใจทำอะไรทำเพื่อใครพี่สามารถทำได้หมดเดี๋ยวพี่จะกินขนมจีนแกงไตปลาเพื่อหนูโอเคป่ะ
เอาเผ็ดๆเลยนะ
หนูก่อนพี่แบบน้ำพี่ขออย่างหนึ่งได้ป่ะ
ครับ
จุ๊บหน่อย ไอ้บ้า ครับทุกคนที่น้องเขาสั่งมานะครับอย่างแรกผมก็ต้องอาบน้ำแต่เท่าที่กูคุยดูมาเนี่ยเหมือนจะให้กูล้างจานอย่างเดียวเลยทำไมวะทำไมทุกคนต้องอยากให้ผมล้างจานผมดูเหมือนคนสกปรกไม่ล้างจานเหรอครับน้องๆเดี๋ยวสั่งอาหารกันแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอาบน้ำเสร็จให้กินข้าวต้องกินเป็นขนมจีนแกงไตปลาผมเคยเห็นบ่อยนะแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสกินครับเนี่ยครับทุกคนน่ากินอยู่นะขนมจีนแกงไตปลามันเผ็ดเหรอทุกคนแล้วกูจะกินได้เหรอคือเมื่อกี้ที่น้องเขาถามว่ากินได้ไหมแล้วผมตอบกินได้อะเมื่อกี้กูอยู่ต่อหน้าหญิงไงครับน้องๆเราทำตัวอ่อนแอแบบเฮ้ยเธอเขากินไม่ได้มันเผ็ดเปลี่ยนได้ไหมมันไม่เท่อะครับน้องๆทำอย่างนั้นอะก็สั่งกันแล้วกัน50 บาทแล้วก็เดี๋ยวแบบไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนแล้วกันเจอกันครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอาบน้ำแปรงฟันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เนี่ยอาหารก็มาถึงผมแล้วครับทุกคนอันนี้เนี่ยเคยเห็นบ่อยแต่ว่ายังไม่เคยกินครับทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมไปกินขนมจีนอ่ะผมชอบสั่งพวกแบบน้ำยาปูหรือน้ำยากะทิอะไรเงี้ยคือมันเผ็ดหรอเห็นน้องเขาบอกว่าแบบมันเผ็ดมากมันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอวะมันจะเผ็ดแค่ไหนกันเชียวแต่มาดูดีว่าระหว่างความรักกับความเผ็ดเนี่ยอันไหนมันจะชนะคือผมเชื่อเสมอครับทุกคนว่าความรักเนี่ยชนะทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะมาทำให้ความรักมันพ่ายแพ้ได้หน้าตาดูดีนะครับกลิ่นหอมครับเดี๋ยวลองชิมดิ แป๊บนึงเอาน้ำก่อนกลัวเผ็ด พร้อมครับทุกคนมามันจะเผ็ดแค่ไหนกันเชียร์แค่อาหาร อร่อย โอ้คำแรกเลยเหรอ มึงจะมาแต่คำแรกไม่ได้นะเว้ย โอ้ยแค่ ทำไมการทำเพื่อคนที่เรารักมันถึงยากลำบากขนาดนี้รสชาติอร่อยครับอร่อยมากนะแต่ว่าโคตรเผ็ดเลยทุกคน ตื่นเลยอ่ะทุกคนมันตื่นเลยมันตื่นเผ็ดมากอ่ะ ขอหยาบคายนิดนึงนะครับทุกคนจิ๊บหาย น้องๆครับพี่พยายามแล้วครับพยายามเท่ต่อหน้าผู้หญิงแหละครับแต่ว่าไม่ไหวจริง กูกลับไปกินน้ำยากะทิดีกว่า โอ้โหเครื่องเผ็ดแต่เริ่มเลย อิ่มแล้วครับไม่ได้อิ่มอันนี้นะอิ่มโค้กไอสัตว์กินขนมจีนคำโค้กคำเผ็ดจนกูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะน้องๆคือแบบเผ็ดมากผมกินไม่ไหวแล้วคือเผ็ดจริงๆครับเดี๋ยวขอนั่งพักหายเผ็ดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวโทรไปหาน้องแอร์กันว่าเรากินเสร็จแล้วต่อไปคืออะไรต่อพักแป๊บนึงเผ็ด โอเคครับทุกคนตอนนี้ความเผ็ดมันก็เริ่มลดน้อยลงนิดนึงแล้วครับแต่ก็ยังเผ็ดอยู่เดี๋ยวเรามาโทรหาน้องแอร์กันดีกว่าว่าหลังจากเรากินเสร็จแล้วเนี่ยน้องเขาอยากให้ผมทำอะไรต่อฮัลโหลหนูครับ
ฮัลโหลเป็นไง เผ็ดปะ
หนูสั่งอะไรพี่กินวะโคตรเผ็ดเลย
ก็พี่เด็กน้อยไง
จะด่ากูเด็กน้อยได้ปะผมโดนเด็กแบบเด็กกระโปงด่าว่าเด็กน้อยอ่ะมันเจ็บยิ่งกว่าเจ็บนะเว้ยแต่พี่กินเยอะมากเลยนะพี่กินเกือบหมดเลยนะเพราะพี่อยากเอาใจหนูไงพี่อยากเฟี้ยวในสายตาหนูครับพี่เลยแบบกินเยอะเป็นไงพี่เก่งละ
เก่งมากเลยครับ
ขอรางวัลหน่อยครับ คุณได้ออกเลยมาเขินเนี่ยตอนนี้พี่กินเสร็จแล้วแล้วต่อไปแบบหนูอยากให้พี่ทำอะไรต่อครับ
อยากให้พี่ซักผ้าครับ
เอาดีๆเอาดี
ใช่เพราะว่าพี่อ่ะชอบดองเสื้อผ้าไว้มันเหม็นอ่ะพี่รู้ป่ะ
หนูรู้ได้ไงว่าเหม็น
เพราะว่าหนูเห็นว่ามันเป็นกองหนูก็รู้สึกว่ามันเยอะเกิน
พี่บ็อกเซอร์เยอะพี่เป็นคนสะอาดพี่ก็เปลี่ยนบ่อยไง
พี่ชอบใส่กลับด้านด้วย
ไปเอามาจากไหนหนูไปเอามาจากไหน
หนูเห็น
หนูเห็นได้ไงหนูไม่เคยเห็นพี่ไม่เคยใส่บ็อกเซอร์ให้หนูเห็นเลย
อะไร หนูรับไม่ได้อ่ะจริง
พี่ไม่เคยดูผมไม่เคยดูผมไม่เคยใส่บ็อกเซอร์กับเรา
โห
โอเคทำบ็อกเซอร์พอนะ
เหม็น
มันไม่เหม็นมัน ไปซักแล้วแค่นั้นแหละ
จุ๊บ
จุ๊บครับครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้กิจกรรมที่แบบจะมาพัฒนาความสัมพันธ์ของผมกับน้องเนี่ยให้แบบมากยิ่งขึ้นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือซักผ้า น้องๆครับพี่ถามอย่างนึงพี่เหมือนคนซักผ้าไม่เป็นหรอเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ให้ชาวโซเชียลแคมได้รู้ว่าคนอย่างผมก็ซักผ้าเป็นและผมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าผมไม่ได้เป็นคนขี้ดองบ็อกเซอร์ผมไม่ได้หมักหมมขนาดนั้นถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูครับไอแม่ย้อยไปนี่ครับทุกคนตะกร้าใส่เสื้อผ้าผมนะมี2ตะกร้านะครับคือผมแยกเสื้อผ้าอันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับเสื้อยืดที่แบบต้องรีดส่วนอันเนี้ยจะเป็นสำหรับเสื้อบอลบ็อกเซอร์พวกอะไรที่แบบซักแล้วก็ไม่ต้องรีดอ่ะคือตากเสร็จใส่ได้เลยเนี่ยเยอะทุกคนน้องๆเยอะครับก็ไม่เยอะนะเดี๋ยวไปซักกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็แยกบ็อกเซอร์มาเตรียมซักเรียบร้อยแล้วก็ไม่เยอะทุกคนเนี่ยบ็อกเซอร์ผมมีแค่นี้เองเนี่ยก็เป็นลายแบบน่ารักน่ารักนะครับทุกคนเห็นไหมมีลายเป็ดด้วยครับทุกคนแต่ตัวนี้แบบดำหน่อยมีแค่นี้ครับไม่เยอะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องๆซักผ้านะครับอันดับแรกครับเราต้องเอาผ้าเนี่ยใส่ไว้ในเครื่องแล้วก็ต้องมีผงซักฟอกนะครับแต่ว่าผมใช้แบบน้ำเขาไม่ได้จ่ายกูจะใช้ยี่ห้ออะไรแล้วแต่ทุกคนครับใส่ช่องไหนวะใส่ไปครับเฮ้ยช่องนี้ดิใส่ไปครับซักผ้าง่ายๆมันจะไปยากเย็นอะไรวะแล้วต่อไปก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มผสมไปเลยไม่เป็นหรอกใส่ไปครับเนี่ยปรับผ้านุ่มถ้าอยากให้มันหอมมากก็ใส่เพิ่มไปครับ ปิด เสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคนอย่างพี่เป็ดก็ซักผ้าเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกคอมเมนต์ได้แล้วนะครับเป็นไงอึ้งเงินดิตกใจดิซักผ้าเป็นอ่ะผมอ่ะนักซักผ้าโนหนึ่งครับเข้าใจตรงกันนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซักผ้าโชว์ความเป็นแบบพ่อบ้านที่ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปโทรหาน้องกันดีกว่าว่าต่อไปเนี่ยน้องเขาจะให้ผมทำอะไรฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
หนูครับพี่ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
หนูแล้วพี่มีอะไรบอกหนูอย่างหนึ่ง
ว่า
พี่ขี้แตก
มันเผ็ดไงหนูบอกอยู
พี่ ไม่ได้ขี้แตกธรรมดาพี่อึเป็นน้ำด้วยหนู
่ อีเหมือนเด็กน้อยเลยอะกินเผ็ดไม่ได้
แหมแม่คนโตแหม
ก็หนูกินเผ็ดได้มากกว่าพี่แล้วกันแหละ
มันเกี่ยวเหรอมันไม่เกี่ยวหนู หนูครับแล้วต่อไปหนูอยากให้พี่ทำอะไรครับ
หนูอยากให้พี่
กูเริ่มกลัวแล้ว
เอาโค้กไปให้รปภแล้วพี่ก็ชนแก้วแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ครับรู้ยังว่าผมมีความรักแล้วนะครับ พี่ทำให้หนูได้ไหม
พี่ทำได้นะแต่ว่าหนูลองเต้นให้พี่ดูได้ปะ
ใช่ เนี่ย
เต้นแบบวัยรุ่นภูเก็ตอะ
เต้นแบบทรงซอเหรอ
เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังไอเพลงปิกาจูอะ
อะไรปิกาจู
ปิกาปิกาจะทำเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาดาซาดาซัมซาโซเฮ้เฮ้ไม่ใช่พี่เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์
คือพี่จะทำซาวเองเหรอ
ใช่พี่ทำสาวให้อ่ะหนูตั้งกล้องเลยตั้งกล้องเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องใส่กางเกงสั้นวะใส่ขายาวเลยหนูใส่ปิดตั้งแต่คอเลยคอยันตาตุ่มเลย
มันอยู่ ไม่เป็นไรเธอ
3 2 1ซาดาซัมซาซัมซาโซเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาเดปาดาปั๊มปาโป
หนูไปซ้อมมาแล้วหนูบอกแล้วว่าหนูไปซ้อม หมดแล้วภาพลักษณ์เขา
น่ารักครับน่ารักน่ารักโอ้โหเธออย่างเงี้ยเขายิ่งแบบหลงเธอเข้าไปใหญ่เลย คือให้พี่อ่ะเอาโค้กไปสองกระป๋องใช่ไหมกระป๋องนึงอ่ะให้พี่รปภถูกป่ะแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ครับชนแก้วผมเลยผมมีความรัก
แล้วพี่ก็ต้องพูดเสียงดังๆด้วยนะแล้วก็บอกรักหนูด้วย เฮ้ยสงสารพี่รปภอ่ะเธอ
สงสารกูสงสารพี่
ไม่กับพี่อะไม่เป็นไรหรอกเขารู้กันอยู่แล้ว
โอเคพี่ชนแก้วกันครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปครับทุกคนก็อย่างที่คนได้ยินกันครับก็คือผมต้องเอาโค้กไปให้พี่รปภแล้วก็ชนแก้วแล้วบอกพี่ครับผมมีความรัก ทุกคนครับผมถามทุกคนหน่อยเป็นทุกคนงงปะอยู่ดีแบบมีคนเอาโค้กมาแล้วขอชนแก้วฉลองแบบความรักมันได้เหรอวะทุกคนไอ้แม่ย้อยก็เดี๋ยวเราเอาโค้กไปชนกับพี่รปภกันดีกว่าไปครับมาครับทุกคนเรามาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวโค้กใส่ย่ามแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปร่วมฉลองกับความรักกับพี่รปภดีกว่าไอ้สัสแต่ละคนสรรหาจริงๆเลยให้กูทำแต่ละอย่างอะ create จริงๆเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับโอเคครับทุกคนผมก็มาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับคนเยอะด้วยดูดิมีคนด้วยอายอายจริงทุกคนที่รปภเขายุ่งอยู่อะกูทำไงดีวะ ป้าครับทำอะไรอยู่ครับผมถ่ายคลิปได้ป้ากินข้าวอยู่หรอเหนื่อยไหมครับช่วงนี้
ปลาหมึก เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
นี่ผมมีโค้กไหมครับป้า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่เป็นโค้กใหม่ครับ
ขอโทษดีนะคะ ไม่ได้ใส่แมส
อ๋อไม่เป็นไรครับป้าพอดีว่าแบบผมอยากชนแก้วกับป้าหน่อยครับชนแก้วกับผมหน่อยได้ป่ะ
ค่ะ ชนแก้วเหรอคะ
พอดีว่าผมมีความรักครั้งใหม่ครับป้า
จริงเหรอเป็ดทำไมเป็นคนไร้ใจอ่ะ
ใช่ มีคนหาแบบผมแบบเจ้าชู้เยอะป้าบอกหน่อยว่าผมเคยเอาผู้หญิงมาห้องไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ คุณเป็ดเป็นคนน่ารักอยู่นี่มาอยู่ด่านหน้าไม่เคยเห็นคุณเป็ดมีใครเลยค่ะ
ใช่ไหม ผมไม่เคยเอาผู้หญิงเข้ามาผมแบบบริสุทธิ์
ดูแล้วน่าจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวเป็ดทำไมเป็นคนไร้ใจอ่ะ
ป้าอวยพรผมหน่อยครับป้า
ขอให้คุณเป็ดนะคะ มีความรักที่แจ่มใส
อืม
เบิกบานตลอดเวลา
อืมอืม
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากครับป้า
ขอให้หล่อๆแล้วร่ำๆรวยๆ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอให้ทำอะไรเจริญเจริญนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ เอาชนแก้วหน่อยป่ะ6-0ร่วมสาบานครับป้าเย้
เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ กูทำอะไรไปวะกูทำอะไรไปวะกูทำอะไรไปวะครับทุกคนก็เดี๋ยวหัวโตขึ้นห้องกันครับทุกคนกูอายขึ้นแป๊บ โอเคครับทุกคนนี่ครับทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้ครับระหว่างทางขึ้นมาเนี่ยผมได้รับพัสดุครับจากใครรู้ไหมทุกคนจากนางสาวบุญนดาครับซึ่งนางสาวบุญนดาคือใครก็คือน้องแอนเนี่ยแหละครับพอดีว่าเมื่อประมาณแบบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาแบบบอกว่าจะส่งของมาให้ผมครับทุกคนและก็ไม่บอกกูด้วยว่าจะส่งอะไรมาอันนี้คือเพิ่งได้เลยครับแล้วก็แบบมาแกะดูพร้อมกับทุกคนเลยเนี่ยเรามาดูนะครับว่าน้องแอนเขาส่งอะไรมาให้ผมทุกคนคือแม่งแปลกดีว่ะอย่างที่บอกทุกคนไปตอนแรกเว้ยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่แบบผมมีความรักทางไกลอะไรเงี้ยเอาจริงผมไม่ค่อยชินนะคือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอยากให้อะไรกันก็แบบไปให้กันตรงๆอะไรเงี้ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันแบบมันรุนแรงอ่ะทุกคนตอนนี้มันแย่มากนะครับทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจังหวัดที่น้องเขาอยู่เนี่ยคือจังหวัดภูเก็ตครับซึ่งภูเก็ตเนี่ยมันล็อกดาวน์แบบเข้มข้นมากอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราสองคนเนี่ยไม่สามารถเจอกันได้ครับสำหรับผมเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบทรมานมากเลยทุกคน get ป่ะคนมันอยากเจอกันแต่เจอไม่ได้อ่ะมันทรมานนะเว้ยเอาจริงเกิดมาเพิ่งแบบเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับเรามาดูกันว่าน้องเขาส่งอะไรมาให้ส่งอะไรมาวะแล้วไม่บอกกูด้วยนะว่าส่งอะไรมาเป็นสี่เหลี่ยมครับทุกคนเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปลายแบบฟลามิงโก้ครับอ๋อ น่ารักเป็นรูปภาพครับทุกคนที่น้องเขาวาดนี่แล้วก็มีรูปเป็ดด้วย คืองานอดิเรกของน้องเขาเนี่ยคือวาดรูปครับเวลาน้องเขาว่างๆน้องเขาจะวาดรูปเฮ้ยแต่น่ารักอ่ะ ชอบครับทำเองจริงป่ะถ้าเกิดทำเองนะอันนี้จะเป็นแบบของขวัญชิ้นแรกในชีวิตเลยครับที่แบบเป็น handmade อ่ะน่ารักว่ะไม่ชอบอ่ะเป็ดน่ารักเป็ดน่ารักทุกคนโทรหาเขาดิทำเองจริงป่ะฮัลโหลเธอครับ
หนูคะ
หนูพี่บอกรปภเรียบร้อยแล้ว
เป็นไง
เขาบอกว่าขอให้แบบรักกันนานๆนะแบบลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเขาบอก หนูครับเมื่อกี้พี่ขึ้นมาของที่หนูมาส่งถึงแล้วด้วย
น่ารักไหม
วาดเองจริงเหรอ
วาดเองเขาวาดเองเขาวาดให้พี่น่ะ
ซื้อมาเปล่า เก่งขนาดนี้เลยเหรอดูดิซื้อมาปะเนี่ยภูเก็ตมีขายเยอะนะแบบเนี้ย
หนูวาดเองพี่
น่ารักจัง
君の虜になってしまう。
แล้วพี่ยังไม่ให้อะไรหนูเลยอะมีค่าเทอมยังน้องสาว
ไม่
ถ้ายังไม่มีก็ไปทำงานนะไอสัตว์เราเล่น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 พอดีอารมณ์มันพาไปขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษตอนนี้พี่มีความสุขพี่ยังไม่หยาบคายมีอะไรแบบอยากให้พี่ทำต่อไหมครับ
มีอีกอย่างครับ
อย่าเพิ่งขอถามอย่างหนึ่งหนูคิดไว้กี่อย่างวะ
คิดอะไรอ่ะ
คิดว่าแบบจะให้พี่ทำอะไรบ้างเนี่ยหนูคิดไว้กี่อย่างวะทำไมเยอะจัง
ก็หนูอยากให้พี่ไอ้นี่ไงทำเยอะๆ
พี่ดูเป็นคนแบบไม่ค่อยทำอะไรหรอ
ใช่ใช่แบบพี่นอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย หนูอยากให้พี่ลุกขึ้นมาบ้าง
ถ้าช่วงนี้พี่ติดหนูพี่ก็นอนคุยกับหนูดิ
ไม่พี่นอนก็คือนอนไม่นอนก็เล่นเกม
โอ้โหพี่เล่นเกมที่ไหนช่วงเนี้ยไม่เล่นเกมพี่ก็นอนคุยกับหนูป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
คุยกับใครคุยกับหนูเหรอ
หมดแล้วภาพพจน์กูหมดแล้วเอาวันนี้กูสั่งสมมาอยากให้พี่ทำอะไรครับ
อยากให้พี่พาหนูไปเที่ยวครับ
เที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ของเล่น
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่นนท์ถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าโควิดหายพาไปได้แต่ว่าถามอย่างหนึ่งมึงเคยไปขายปะ
ไม่เคย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวโควิดหายพาไปเที่ยวไปกันสองคนเหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงพี่บ้านของเล่นมันมีอะไรอะ
มีตุ๊กตามีของเล่น
หนูลองนึกภาพดิพี่แบบพี่28แล้วพี่28แล้วพี่แบบไป อ่ะก็เดี๋ยวไว้โควิดหายเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวแล้วกันจุ๊บจุ๊บครับ
จุ๊บจุ๊บ
หอมแก้มเขาหน่อย โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับโอเค อ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับคือจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากหาแบบกิจกรรมอะไรทำกับน้องมากกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าตอนเนี้ยแม่งล็อกดาวน์อ่ะเราก็แบบไม่สามารถเจอกันได้อะไรเงี้ยผมก็อยากเจอน้องครับก็อยากไปเที่ยวกับน้องเขาอยากไปแบบจูจีสวีทไปดงไปเดทอะไรกับน้องเขาผมก็อยากแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะเดือนหน้าเนี่ยผมกับน้องเขาน่าจะได้เจอกันครับเพราะว่าน้องเขาจะมากรุงเทพครับมาทำเรื่องแบบมหาลัยอะไรเงี้ยไว้ถ้าเกิดแบบน้องมากรุงเทพอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้กับทุกคนดูแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่ว่ามาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายแฮ่